ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่ช่องจอบธนกิจนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมบอกว่าจะเอา ล้อขอบสิบสองหลัง ล้อหลังนะครับ ขอบสิบสองกับล้อหน้าขอบสิบสี่ครับไปวิ่งกันนะครับ อันนี้ ผมไม่ได้ถอดจานมานะครับ เลยเอา ปอฟางนะครับ มัดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุอะไรนะครับ มัดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็น ตัวหนีบกับ ไอตัวนี้นะครับ จานจานเบรกหลังนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ จะวิ่งนานนะครับ ลองเอาไปวิ่งดูเฉยๆนะครับ เห็นพี่คนหนึ่งคอมเมนต์มาบอกว่า พี่น้องลองใส่ เออพี่อยากดูแนวทางว่าถ้าใส่ หลังสิบสองหน้าสิบสี่จะเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอินเสิร์ตกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปลองวิ่งรถกันนะครับ
อ้าวดับเฉย เอารถออกไปด้านนอก ไปอุ่นเครื่องนะครับ ใส่เกียร์ยากจัง ไปขับรถเล่นนะครับ เห็นยังพ่อ ก็ผมลืมไอ้ ลบคลิปนะครับไปลบคลิป ไปเผลอลบคลิปแล้ว ไม่ได้บอกฟิวเพื่อนๆนะครับว่าฟิวขอบสิบสี่ หน้าสิบสี่หลังสิบสองเป็นยังไงนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาอธิบายให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ล้อหลังมันเดิมๆนะครับ มันรู้สึกแบบ พุดปาร์ดีนะครับ แบบ บิดไปนะครับ แต่ล้อหน้ามันแบบหน่วงๆนิดนึง ถ้าใคร เคยใส่ขอบสิบสี่นะครับล้อหน้า ล้อหน้าล้อหลังขอบสิบสี่มันจะหน่วงๆนิดนึง แต่มันรู้สึกมั่นคงนะครับ ล้อใหญ่ๆล้อหลังก็ บิดไปนะครับเต็มมือนะครับ มันเร็วดี ผมชอบ feel เหมือนกันนะครับอยาก อยากได้เหมือนกันแบบซี่ลวดนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีงบนะครับโควิด อยู่บ้านนะครับ ไปไล่ไปไหนอย่างเดียวเลยช่วงนี้แล้วก็เรียนออนไลน์อยู่บ้านนะครับ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับผมก็มาเช่นนี้แหละตอนที่ถ่ายคลิปนะครับ แต่ก็ นั่นแหละลบคลิปไปแล้ว เลยไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ แต่มีภาพไว้อยู่นะครับไว้ตรงปกนะครับ รูปนั้นรูปเดียวเลยที่ยังไม่ได้ลบนะครับ นี่ก็แบบมาขับนิดนึงอุ่นเครื่องนะครับ ไม่ได้ขับนานเหมือน สภาพแบบ ไม่ได้ล้างครับ ออกมาขับนิดนึง อุ่นเครื่องนะครับ ฟิลมันสนุกสนุกดีนะครับผมว่า อยากหามาขับเหมือนกัน ใส่ล้อวิบากนะครับ เข้าป่าแถวนี้ก็ได้ ถ้ามีโอกาสนะครับ มาวิ่ง เล่นแถวนี้ครับ นี่ถนนเส้นหลักนะครับ เอาแดดไปวิ่งกัน โอ้โห โคตรเร็วนะครับ เสียงมันฟุดฟาดดิ เพราะว่าหาการสะบัดมาใส่น่าจะดีนะเพราะว่ามัน เหมือนว่าจะ สะบัดนะครับตอนนี้ อันนี้เป็นเด็กศูนย์นะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมทำอะไรไว้เดี๋ยวผมทำให้คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ